รู้ไหมครับว่าส่วนที่บอบบางและสำคัญที่สุดของร่างกายคืออะไร พี่เซฟจะเฉลยแล้วนะครับ นั่นก็คือสมองของเรานั่นเอง เพราะสมองทำหน้าที่ควบคุมทั้งความคิด การพูด การขยับตัว เรียกได้ว่าทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าสมองของเราถูกกระแทกแรงๆแค่ครั้งเดียว อาจทำให้หมดสติ เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ หรือจำใครไม่ได้ไปตลอดชีวิต เวลาที่มอเตอร์ไซค์ล้ม เราแทบจะไม่มีโอกาสตั้งตัวกันเลยครับ ส่วนที่มักจะกระแทกกับพื้นก่อนก็คือ ศีรษะหรือหัวของเรานั่นเอง วันนี้พี่เซฟจะพาเข้าห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ด้วยหลักการทางฟิสิกส์นั่นก็คือ เวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆ และมีเหตุให้ต้องเบรกกระทันหัน สมองซึ่งเป็นอวัยวะที่มีน้ำหนักมาก รองจากผิวหนังและตับ บวกกับตำแหน่งของศีรษะที่อยู่สูง เวลาเกิดอุบัติเหตุ แรงกระแทกที่ขนานไปกับร่างกาย จะทำให้ศีรษะถูกเหวี่ยงไปด้านหน้าก่อนส่วนอื่นๆ ตอนมอเตอร์ไซค์ล้ม เมื่อได้รับแรงกระแทก ถึงแม้จะไม่มีแผลภายนอก เราอาจจะคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่ภายในสมองอาจบวมหรือช้ำ ส่งผลให้เกิดอาการเล็กๆอย่างเวียนหัว เห็นภาพซ้อน ไปจนถึงขั้นรุนแรงเช่น ภาวะสมองบวม ความดันในกะโหลกสูง และถ้ามีเลือดออกในสมอง อาการจะยิ่งชัดเจนขึ้น เช่น พูดไม่ชัด รูม่านตาสองข้างไม่เท่ากัน แขนขาอ่อนแรงหรือเป็นอัมพาตซีกใดซีกหนึ่ง บางคนอาจไม่แสดงอาการทันที แต่อาจเริ่มมีอาการผิดปกติหลังผ่านไปหลายวันหรือเป็นสัปดาห์ ซึ่งอันตรายมากๆ เพราะถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันที อาจเสียชีวิตได้ครับ และนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งตอนขับขี่ และตอนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ เพราะหมวกกันน็อกไม่ได้มีไว้แค่กันหัวแตก แต่ถูกออกแบบมาให้ช่วยรับแรงกระแทกก่อนที่จะถึงสมองของเรา และจากข้อมูลสถิติพบว่าการสวมหมวกกันน็อกช่วยลดความรุนแรงต่ออาการบาดเจ็บที่ศีรษะได้ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมไม่ต้องคอยระแวงว่าจะโดนตำรวจจับหรือเสียค่าปรับอีกด้วยครับ ความเคยชินที่ว่าขี่ไปข้างนอกแป๊บเดียวไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกก็ได้ อาจเป็นเส้นทางสู่หายนะเลยนะครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมักเกิดในระยะไม่เกิน ห้าถึงสิบ กิโลเมตรจากบ้าน บางคนบอกหมวกกันน็อกของคนอื่นสกปรกไม่อยากใส่ พี่เซฟแนะนำให้หาผ้าหรือหมวกคลุมผม หรือมีหมวกกันน็อกไว้เป็นของตัวเองไปเลยครับ หรือบางคนบอกว่ากลัวผมเสียทรง แต่อุบัติเหตุไม่เคยเลือกเวลาเกิด ทรงผมอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดก็เป็นได้ ขี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่อุบัติเหตุอาจไม่ได้เกิดจากเราเสมอไป เราอาจมีเหตุผลเป็นร้อยข้อที่จะไม่สวมหมวกกันน็อก แต่ถ้าจะเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญข้อเดียวที่ทำให้เรารอด พี่เซฟคิดว่าก็น่าจะพอแล้วนะครับ และนี่คือ หก checklist ใช้เลือกหมวกกันน็อกให้ปลอดภัยและถูกใจ เพื่อให้หมวกกันน็อกได้ทำหน้าที่ปกป้องศีรษะของเราอย่างเต็มที่ หนึ่ง เลือกขนาดที่พอดีไม่หลวมไม่คับเกินไป หมวกกันน็อกที่ดีต้องสวมใส่สบาย ไม่บีบศีรษะจนปวดหรือหลวมจนเลื่อนไปมา อย่าลืมว่าสายรัดใต้คางต้องแน่นหนา แต่ก็ไม่ใช่รัดจนหายใจลำบากนะครับ สอง ตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัย หมวกกันน็อกที่ปลอดภัยต้องมีสัญลักษณ์มอกหรือมาตรฐานสากลอื่นๆระบุไว้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อต้องตรวจสอบฉลากรับรองทุกครั้ง ถ้าเราไปซื้ออันที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็เท่ากับว่าเราเสียเงินไปเปล่าๆเลยนะครับ สาม วัสดุที่แข็งแรง น้ำหนักเบา วัสดุของหมวกกันน็อกควรเป็นไฟเบอร์กลาสหรือโพลีคาร์บอเนต ท่องไว้เลยนะครับ สองวัสดุนี้จะดี เพราะแข็งแรง น้ำหนักเบา ใส่แล้วไม่รู้สึกหนักจนรบกวนการขับขี่ หมวกกันน็อกที่มีน้ำหนักเหมาะสมจะช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างเดินทางได้ดีทั้งใกล้และไกล สี่ มีช่องระบายอากาศและมองเห็นได้ชัดเจน หมวกกันน็อกที่ดีเมื่อใส่แล้วต้องรู้สึกสบาย ไม่ว่าจะใส่นานแค่ไหนก็ตาม ต้องมีช่องระบายอากาศเพื่อป้องกันความร้อนสะสม นอกจากนี้กระจกหน้าหรือแว่นกันลมต้องเป็นแบบโปร่งใส มองเห็นได้ชัดทุกสภาพอากาศ ห้า เลือกประเภทหมวกกันน็อกให้เหมาะสมกับการใช้งาน หมวกกันน็อกมีอยู่หลายแบบ อาทิ หมวกกันน็อกครึ่งใบ หมวกกันน็อกเปิดหน้า หมวกกันน็อกเต็มใบ หมวกกันน็อกยกคาง หมวกกันน็อกวิบาก ดังนั้นควรรู้ก่อนว่า เราอยากหาหมวกกันน็อกมาใช้งานลักษณะไหนให้ตอบโจทย์และปลอดภัยมากที่สุด ซึ่งพี่เซฟบอกเลยว่า หมวกกันน็อกแบบเต็มใบคือดีที่สุด เพราะจะช่วยปกป้องศีรษะและใบหน้าของเราได้ดี หก ดีไซน์ต้องถูกใจ จะขับขี่ต้องอยากใส่ หมวกกันน็อกมีหลายดีไซน์และสีสัน เลือกแบบที่ตัวเราชอบเพื่อสร้างความมั่นใจในการใส่ ลองเลือกสีสดใสหรือหมวกที่มีลวดลายสะท้อนความเป็นตัวเรา เพราะหมวกกันน็อกที่ถูกใจจะทำให้อยากใส่ทุกครั้งที่เดินทาง อย่าเอาตัวเข้าเสี่ยงเพียงเพราะคิดว่าไม่เป็นไรเลยนะครับ จะขี่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์ทุกครั้ง สวมหมวกกันน็อกให้ตัวเราและคนซ้อนปลอดภัย คนที่บ้านอุ่นใจกันนะครับ